สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูอาจารย์ชาย ขับเจ้าส้มลายครับอุ้ยอะไรวะ เสียงอะไรดังเมื่อกี้ตึกเลยอะ โอ้ อาจารย์ชายน่าจะข้ามมาฝั่งนี้ครับเอากอไผ่ออกครับ โอ้เสียงเขา ดุดันจริงๆเลย เดือเดียงรางเดือเดียงราง เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ปัดเอาเลยลูกพี่ หัว จะมาได้ไหมเนี่ย กลัวตรงนี้จะพังเหลือเกินเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มใส่รถ โอ้ย นาน โอ้ โอ้ย สายโหเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ กระจุยกระจายครับ โอ้ โอ้แรงจัดแรงจัด โอ้ ไปไหม โอ้ โอ้รากไผ่มันสุดยอดเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ มันเป็นรากที่ช่วย ชะลอในการกัดเซาะของน้ำได้ดีมากเลยนะ พ่อใหญ่ปลูกมาจักปีแล้วนี่ ไผ่อ่ะครับ
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้ว โอ้ โอ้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 ยโอ้ย เอา โอ้ อะไร เอาตัดทำไมนะ อ๋อ อู้มีดแกคมดีเถอะวะ โอ้ เสียดายไม้ไผ่มากเลยอะเยอะแยะเลย เอาไปทำอะไรได้เนี่ย
ผมทำไปสารตะกร้า
นี่นะ
ตะกร้าหาย
อ๋อ โตอะไรตอนนั้น โอ้ โอ้ ดึงดิบๆเลยดึงดิบๆเลย โอ้ รากอะไรใหญ่ใช่ไหม อ๋อ โอ้โห อู้ เหมือนปลาไหลเลย นี่ต้นอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ น่าจะมีอายุน่าจะ หลายปีแล้วครับรากนี้โอ้โห ปอด พี่ชายจะเดินข้ามมาตรงนี้ครับ ผมกลัวมันยุบมากเลยเนี่ย โอ้ไปไงเดี๋ยว เดี๋ยว ตาอยู่นู่น <laughs> ไปไงออกมาออกมา ไปไงออกมา โอ้ตานี่ อันตรายด้วยเนี่ยไปอยู่อย่างนั้นนะ โอ้ อู้มาได้ไหมพี่ชาย ลวดดินมันพังมากเลยเนี่ย หักพี่ หักไหมน่ะ หักหัก วางตับหน่อยวะวางเนี่ย วางไม้มีดอ่ะ เออ โอ้ โอ้ เกาะช่วยด้วย เกาะดินแม่ เกาะดินช่วยด้วยแม่ มันจะได้ช่วยเอ้ยลงแล้วเกาะ ดินแม่ โอ้ ตายเลยพี่ชายทำไมต้องให้บอกวะ เกาะดินแม่ลูกพี่ เกาะเลยเกาะดินช่วยแม่ เกาะดึงแม่ เออ โอ้ยเนาะ ทำไมต้องให้บอกเนี่ย เออ โอ้ ทำไมต้องให้บอกวะ ได้ ถ้าเกาะช่วยอ่ะมันจะลดแรงอยู่นี่มากเลยนะครับ แต่เมื่อกี้แกไม่ยอมเกาะช่วยเดินมาเห็นไหม มันยุบแรงเลยเห็นไหม เผลอๆยุบลงเลยนะถ้าไม่เกาะช่วยเมื่อกี้ กลับไปเนี่ยจะกลับไปได้หรือเปล่าเนี่ยนี่ ต้องเอาต้นมะพร้าวไว้รองแล้วเนี่ย ไอ้ต้นขากลับเนี่ย แกฉลาดอยู่ดิล่ะ นั่นละ ไม่งั้นเดี๋ยวกลับไปไม่ได้ครับ หนัก20 ตันนะครับ ไม่ธรรมดา โอ้ดันลงดิบเลยเหรอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ควันออกเลยอะ ตัวเดินไหม ไม่ใช่เฟืองรุ่นเลยบ่เมื่อกี้น่ะ เรียบร้อยครับ โอ้โล่งเลยทีนี้ เหนียวจัด เอ้ยระวังฟาดหน้าตัวเอง อันตรายนะกอไผ่อยู่ใกล้ครับเดี๋ยวมันจะเสีย มันดีดครับมันฟาดเลย มันดีดมันฟาดเลยนะ อันตรายครับ อย่าอยู่ใกล้เด็ดขาด โอ้ เมื่อกี้ผมเสียวอาจารย์ชายเหลือเกิน ตอนเดินข้ามมานะครับ เกไม่ยอมเอามือเกาะช่วยดึงเลยอะ เฮ้ย โอ้มดดำเยอะจริงๆเลย โอ้ โอ้โอ้ มันเดินเดียงดางไหมมันขับยากด้วยนี่ แกน่าจะรองดินหน่อยนะเนี่ย เดินเดียงดางขับยาก เหนื่อยเหนื่อยคนขับ สะเทือนเลยนะครับเนี่ย น้ำหนักใน20 ตันนี่ไม่ธรรมดาครับ อ๋อเมื่อกี้ที่มันลั่นมัน sprocket มันหมดครับ เดินไปแล้วมันลื่น โอ้ โอ้ โอ้ยมดเยอะมากเลยอ่ะ มดดำเยอะมากเลยครับ ฝั่งนี้จะเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทางมันแคบครับ ต้องใช้140มานะครับ200นี้อย่าเสี่ยงเลยครับเพราะว่าถ้าเดินไป ตก สองข้างทางแน่นอนครับ โอ้ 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 เหนียวเอาเรื่องเนี่ย เอ้ย อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับ แหมขุดกอไผ่ที่ไรฟันโยกทุกทีเลย น็อตหลวมครับน็อตหลวม ทุกคันนะครับน็อตแน่นๆถ้าเจอกอไผ่แล้วน็อตหลวมทันทีเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม